แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะ เวลาผมมีค่านะ ผมไม่มีเวลามานั่งฟังปัญหาของคุณหรอก เจ้าชายหลันเจียฟังนะ เนื่องจากคุณชอบเฉิงหลี่เย่และดิฉันชอบกงเยเซล พวกเราเป็นสองคนที่อยากให้พวกเขาแยกจากกัน ถ้าเราร่วมมือกันเราจะหยุดพวกเขาได้ นี่เป็นวิธีที่ดี จะว่าไปแล้วก่อนหน้านี้ เธอก็ทำทุกอย่างเพื่อหยุดกงเยเซลและเฉิงหลี่เย่ไม่ให้เจอกันในสนามบินนี่นา เธอก็พอมีประโยชน์อยู่บ้าง คุณก็เป็นแค่ผู้ช่วยเขา คุณอยากร่วมมือกับผมจริงๆเหรอ แล้วคุณทำอะไรได้บ้างล่ะ เจ้าชายหลานเจียคะ ถึงแม้ว่าดิฉันจะเป็นผู้ช่วยส่วนตัวเขา ฉันก็รู้ตารางงานของเขาดีที่สุด ถ้ากงเยเซลต้องการทำอะไรเพื่อให้ได้หลี่เย่กลับมา ฉันสามารถบอกคุณล่วงหน้าได้ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ทำได้ก่อนเขา ตัวอย่างเช่นพรุ่งนี้เฉิงหลี่เย่เริ่มทำงานวันแรก เจ้าชายหลานเจีย คุณตัดสินใจหรือยังว่าจะให้ของขวัญอะไรกับเธอ แล้วกงเยเซลจะให้อะไรกับเธอล่ะ ช่อดอกไม้ช็อกโกแลต ดังนั้นเจ้าชายหลันเจีย คุณสามารถสั่งซื้อดอกไม้ที่ใหญ่กว่าและมีราคาแพงกว่าดอกช็อกโกแลตและนำไปให้เฉิงหลี่เย่ในวันพรุ่งนี้ได้ ดอกไม้ หลี่เย่ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย เธอจะรับมันไหม มันไม่สำคัญหรอก ตราบใดที่เฉิงหลี่เย่คิดว่าคุณดีกว่ากงเยเซล เธอจะผิดหวังในตัวเขาเอง มีเหตุผลเข้าใจแล้วละ ถ้ากงเยเซลมีแผนใหม่อะไร คุณก็ควรบอกผมนะ แน่นอนค่ะเจ้าชายหลานเจีย ด้วยตัวช่วยนี้ฉันจะได้ผลสองเท่าโดยใช้ความพยายามครึ่งเดียว ทิ้งของพวกนี้ให้หมด แล้วจัดดอกไม้ที่สดใหม่และสวยที่สุดจากบัลแกเรียส่งมาทางอากาศให้ฉันด้วย ได้ครับ ดอกไม้ช็อกโกแลตนั่นจะมีความหมายอะไร ดอกไม้ของหลานเจียทั้งสวยและแพงกว่าจะต้องเปล่งประกายกว่าดอกไม้ของกงเยเซลแน่ กงเยเซล ตราบใดที่ฉันยังเป็นผู้ช่วยของคุณ ฉันจะไม่ปล่อยให้หลี่เย่กลับมาหาคุณแน่ คุณต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น หลี่เย่นี่เป็นห้องทำงานของเธอนะ คุณเคยทำงานที่นี่ นี่คือที่ที่ฉันเคยออกแบบ ไม่น่าแปลกใจที่ฉันรู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่นี้ หลี่เย่คุณสามารถทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมก่อน ฉันจะปล่อยให้คุณอยู่คนเดียว และของขวัญบนโซฟาที่เพื่อนร่วมงานของเราเตรียมไว้ให้เพื่อต้อนรับคุณกลับมา ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณมีอะไรให้ช่วย คุณบอกฉันได้เลยนะคะ คุณไม่ต้องรีบทำงาน คุณสามารถปรับตัวที่นี่ก่อน ของขวัญเยอะมาก พวกเขากระตือรือร้นมาก ฉิงต้องชอบตุ๊กตาตัวนี้แน่ๆ พี่ลินดา หลี่เย่ผมเอง หลานเจีย ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ได้ มาแสดงความยินดีก่อนวันที่คุณจะกลับไปทำงานน่ะ นี่คือดอกกุหลาบสีแดงที่ส่งมาจากบัลแกเรีย เพื่อเป็นของขวัญต้อนรับคุณ ขอบคุณ แต่ฉันรับของขวัญนี้ไม่ได้ ทำไมล่ะ คุณได้รับของขวัญจากคนอื่น แต่ปฏิเสธของขวัญของฉัน ของขวัญของคุณมันแพงมาก มันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับฉัน ตราบใดที่คุณต้องการ แม้แต่ดวงดาวและดวงจันทร์บนท้องฟ้า ฉันสามารถเอามาให้คุณได้ หลานเจีย ฉันไม่ต้องการดวงดาวและดวงจันทร์หรือดอกกุหลาบช่อนี้ เกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้น ฉันรู้สึกมีสิ่งกีดขวางในใจของฉัน หลานเจีย คุณกำลังทำอะไร คงเหย่เซล ทำไมเขามาที่นี่ หลีเย่อย่าเข้าใกล้ดอกไม้ช่อนั้นนะ กงเยเซล ทำไมจู่ถึงมาที่นี่ล่ะ ปล่อยเธอนะ หลีเย่คุณโอเคไหม คุณมาทำอะไรที่นี่ ฉันแค่อยากจะมาแสดงความยินดีที่คุณได้กลับมาทำงานวันแรกนะ หลีเย่เมื่อก่อนคุณเก่งมาก คุณเลือกที่ถูกต้องแล้วที่จะกลับไปเป็นดีไซเนอร์ เชื่อมั่นในตัวเองแม้ความจำเสื่อม ก่อนที่ฉันจะรู้สึกวิตกเพราะความจำเสื่อม แต่เขาก็พูดปลอบใจฉัน แล้วมีอะไรอีก ทำไมฉันถึงรู้สึกคุ้นเคยกับดอกช็อกโกแลตนี้ รู้แล้ว เพราะช่อดอกไม้ที่ฉันให้ใหญ่และดีกว่าของคุณสินะ คุณเลยอายและตั้งใจจะไล่ฉัน นายกำลังพูดอะไร คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไม่สามารถให้ดอกไม้ชนิดนี้กับหลีเย่ได้ ก็บอกหลายครั้งแล้วว่าเธอไม่ใช่หลีเย่เธอเป็นภรรยาของผม ผมควรรับคำแนะนำจากนายเหรอ ว่าผมควรเอาอะไรให้เธอ เอาดอกไม้โง่ๆนี่ออกไป หลีเย่แพ้เกสรดอกไม้ อะไรนะ แพ้งั้นเหรอ คุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลย แต่ยังกล้ามาบอกว่าเธอเป็นภรรยาของคุณ เอาดอกไม้ทุเรศของคุณแล้วออกไปได้แล้ว คุณกล้าดีไงมาไล่ฉันออกไป เจ้าชายหลานเจีย ฉันขอขอบคุณจากใจ แต่ดอกไม้พวกนี้ทำให้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย ช่วยเอามันออกไปได้ไหม ถ้าพวกเขาทะเลาะกันอย่างนี้ ฉันทำงานต่อไม่ได้ ต้องให้เจ้าชายหลานเจียออกไปก่อน ทำไมคุณถึงได้ คุณไม่ได้ยินที่เธอพูดเหรอ ออกไปเดี๋ยวนี้ กงเยเซลฝากไว้ก่อนเถอะ หลีเย่คุณโอเคไหม คุณบอกว่าคุณไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวฉันไปซื้อยาให้ อย่าเรียกฉันว่าหลีเย่ฉันบอกคุณก่อนเลยว่าฉันไม่ใช่เธอ คุณกงช่วยออกไปด้วยค่ะ ฉันจะทำงาน คุณยังโกรธผมอยู่ แต่อย่างน้อยช่วยรับนี่ไว้ด้วย ฉันไม่รู้จักคุณด้วยซ้ำ และฉันก็จะไม่มีทางเก็บมันค่ะ ที่ทำงานผมอยู่ตรงข้ามนี้เอง เพราะเราร่วมมือกับบริษัทนี้แล้ว คุณควรรับไว้เป็นของจากพันธมิตรที่ร่วมมือกัน ผมจะวางมันไว้ที่นี่ คุณจะเก็บหรือไม่เก็บก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว ฉันไม่รบกวนคุณแล้ว อย่าหักโหมเกินไปล่ะ ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายก็กินยาด้วย ตอนนี้เขาไม่อยู่ที่นี่แล้ว แต่ถ้าไม่ใช่เขา ฉันคงไม่รู้ว่าตัวเองแพ้เกสรดอกไม้ ดูเหมือนว่าเขารู้จักฉันดีกว่าตัวฉันเองซะอีก แต่ช่อดอกไม้นี้คุ้นเคยมากจริงๆ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน โอ้ยปวดหัวมาก สำหรับคุณคุณชอบมันไหม เป็นเพราะคนคนนั้นทำลายดอกไม้ที่ผมให้คุณไป คุณจึงทะเลาะกับพวกมัน นี่คือผู้หญิงของฉัน อย่าให้ฉันได้ยินเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับเธอเป็นอันขาด นี่ นี่คือความทรงจำที่หายไปงั้นเหรอ งั้นฉันก็เป็นความทรงจำที่น่าจดจำกับกงเยเซลจริงๆ เอ๊ะ ดีเยี่ยมเมื่อกี้กงเยเซลมาหาเหรอ พี่ลินดาคะ พี่รู้ได้ยังไง พี่เจอเขาอยู่ข้างนอกเหรอ ไม่ แต่ตอนฉันเห็นช่อดอกไม้นี้ก็เดาไม่ยากว่าเป็นเขา เขามักจะถือช่อดอกไม้นี้ไปหาเธอตลอด เพราะเขารู้ว่าเธอแพ้เกสรดอกไม้ ดังนั้นเขาจึงซื้อช่อดอกไม้ช็อกโกแลตมาแทน แม้แต่พี่ลินดาก็รู้ มันเหมือนกับที่เขาบอกก่อนหน้านี้เลย ยังไงก็ตาม ช่อดอกไม้นี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อีกอย่าง ฉิงก็ชอบช็อกโกแลตด้วย ฉันเอากลับไปให้เธอก็ได้ หมาม้ากลับมาแล้วเหนื่อยไหมคะ ไม่เลยสบายมาก ป้าลินดาดูแลหมาม้าดีมาก หมาม้า ดอกไม้ช่อนี้สวยมากเลยนะคะ ใครให้มาหรอ ดอกไม้ช็อกโกแลตช่อนี้เหมือนกับที่พี่บอกไว้เลย ว่า daddy เคยให้หมาม้าก่อนแล้ว อืม เพื่อนร่วมงานส่งมาให้หมาม้าน่ะ หมาม้าดูแปลกๆนะ ดูเหมือนว่าจะต้องเป็นดอกไม้ที่ daddy ส่งมาแน่ ว้าว ช็อกโกแลต หนูขอได้ไหม แน่นอนจ้ะ อร่อยไหม อร่อยค่ะ มันเป็นช็อกโกแลตมุงมิงที่หมาม้าชอบที่สุด ดูเหมือนว่าคนที่ส่งดอกไม้มาให้หมาม้าต้องรู้จักหมาม้าดีแน่ๆ เขา เขารู้จักหมาม้าดีจริงๆ เขาไม่ได้รู้แค่ฉันแพ้เกสรดอกไม้ แต่เขายังรู้ด้วยว่าช็อกโกแลตรสชาติแบบไหนที่ฉันชอบกิน หมาม้าลองกินดูสิ ไม่ละฉิงลูกเก็บไว้กินเองเถอะ หมาม้าเอาดอกไม้ช่อนี้กลับมา เพราะคิดว่าลูกคงจะชอบซะอีก หมาม้าไม่ชอบช็อกโกแลตที่หนูปลอกเปลือกให้ใช่ไหม ไม่ ไม่ใช่ หมาม้าจะไม่ชอบได้ยังไง หมาม้าเอาอันนึงนะ เป็นยังไงบ้าง มันหวานอร่อยใช่หรือเปล่าคะ ใช่ ช็อกโกแลตที่สิงเอาให้หมาม้าหวานมาก ไม่ใช่แค่ดอกไม้ที่ให้ความรู้สึกคิดถึง แต่รสชาติของช็อกโกแลตก็ให้ความรู้สึกคิดถึงมากเหมือนกัน หมามารู้ไหมว่าหมามาไม่ได้หัวเราะแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้ว คนที่ให้ช็อกโกแลตนี้กับหมามาจะต้องเป็นคนที่ชอบหมามามากใช่หรือเปล่า เขาคงรู้ว่าช่วงนี้หมามาไม่มีความสุขแน่ดังนั้น เขาจึงส่งขนมหวานเพื่อทำให้หมามามีความสุขใช่ไหมคะ สามปีผ่านมาแล้วกงเยเซลยังคงรักฉันมากจริงๆหรอ หมามาใครส่งมาให้หมามาน่ะ เพื่อนร่วมงานชายเขาหล่อหรือเปล่า เขากำลังตามหมามาอยู่หรือเปล่า ยังเด็กยังเล็กพูดเรื่องนี้เก่งจังนะ ครั้งหน้าหมามาไม่อนุญาตให้ดูซีรีส์ประธานที่เอาแต่ใจอีกแล้ว และหมามาก็ไม่ชอบช่อดอกไม้แบบนี้มากๆ หมามาก็แค่เอากลับมาให้ลูกแค่นั้นเอง หนูไม่อยากได้แล้วค่ะ หนูยังเป็นเด็กกินช็อกโกแลตมากไปจะทำให้ฟันผุได้ ช็อกโกแลตที่เหลือก็ให้หมามาแล้วกัน หมามายอมรับดอกไม้แล้วก็หมายความว่าหมามายังยอมรับ Daddy ฉันจะต้องบอกข่าวดีที่จะเกิดขึ้นเร็วๆให้พี่ฟัง จริงเหรอ เธอบอกว่าหมาม้ายอมรับดอกไม้ของ Daddy แล้ว แน่นอนสิหมาม้ายังกินช็อกโกแลตด้วยนะ แล้วก็หมาม้าดูเหมือนจะชอบดอกไม้ช่อนั้นด้วย แต่วันนี้ Daddy กลับมาถ้าเห็น Daddy ดูซึมๆนะ และฉันก็คิดว่าคงให้ดอกไม้ไม่สำเร็จ พี่ไม่เข้าใจ ในซีรีส์มันเรียกว่าผู้หญิงที่เอาแต่ใจของท่านประธาน ซึ่งเรื่องแบบนี้มันซับซ้อนมาก ดังนั้นไม่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าดูผ่านๆหมาม่าจะดูเฉยเมยกับ Daddy แต่ในใจหมาม่าก็ยังมี Daddy เร็วเข้ารีบบอก Daddy ว่ามีข่าวดี ให้ Daddy ลงมือได้ หลังจากฟังข่าวดีนี้ แล้วก็รีบพาหมาม่ากลับไปไวๆหน่อย ได้ได้ฉันจะบอกเดี๋ยวนี้ละ อยู่เจอคุยกับใครอยู่เหรอ ดูมีความสุขมากเชียว Daddy ฉิงโทรมาหาผมแล้วบอกว่ามามารับช่อดอกไม้ที่ Daddy ส่งไปให้แล้ว มาม่าของลูกรับดอกไม้ Daddy คิดว่ามาม่าคงไม่รับหรอก ไม่เพียงแค่มาม่ารับดอกไม้นะ แต่มาม่ายังชอบมันมากด้วย Daddy ต้องใช้ประโยชน์จากความประทับใจที่ดีที่ Daddy มอบให้มาม่าโดยการส่งดอกไม้สิ และขั้นต่อไปรีบพามาม่ากลับมาสักที หลังจากนั้นครอบครัวของเราสี่คนก็จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ได้ Daddy จะหาโอกาสไปเจอมาม่าในวันพรุ่งนี้อีกครั้งนะ Daddy จะพามาม่ากลับมาให้ได้แน่นอน ปีเย่ชอบดอกไม้ที่ฉันให้เธอ งั้นเธอต้องมีใจให้ฉันอยู่แน่ ฉันจะพาเธอกลับมาอยู่ข้างฉันให้ได้ สวัสดีค่ะเจ้าชายหลันเจีย คุณมีข่าวดีอะไรจะบอกดิฉันเหรอคะ ไอเดียของฉันที่ให้ส่งดอกไม้มันไม่เลวเลยใช่ไหมคะ ยังจะกล้าพูดแบบนั้นอีกเหรอ คุณบอกให้ผมส่งดอกไม้ไป ซึ่งทำให้หลีเย่แทบจะแพ้ละอองเกสร แถมปล่อยให้กงเยเซลไล่ผมต่อหน้าหลีเย่อีก อะไรนะ แพ้เกสร เจอเจ้าชายหลันเจียคะใจเย็นก่อนค่ะ ดิฉันไม่รู้ว่าเจ้าหญิงแพ้เกสรดอกไม้ เป็นความประมาทของฉันเองค่ะ ว่าเอ้ย ไม่คิดเลยว่าเฉิงหลีเย่จะแพ้เกสรดอกไม้ ไม่แปลกใจเลยที่กงเยเซลอยากส่งดอกไม้ช็อกโกแลตให้เธอ ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของคุณหลีเย่เลยแยกตัวออกห่างจากฉันนี่ไง เรื่องเล็กน้อยแบบนี้คุณยังไม่สามารถเข้าใจได้ และผมต้องการคุณไปเพื่ออะไร เจ้าชายหลานเจียคะ ให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะครั้งหน้าดิฉันสัญญาว่าครั้งหน้าจะทำให้เจ้าหญิงรู้สึกดีกับคุณได้แน่นอน ไม่ว่าอะไรก็ตามจะให้กงเยเซลสามารถคว้าโอกาสไปไม่ได้ ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง ถ้าคุณพลาดอีก ผมจะไม่มีวันให้อภัยคุณง่ายๆแน่ ค่ะ ดิฉันจะไม่ทำพลาดอีกค่ะ เจ้าหลานเจียนี่เป็นคนที่อยู่กับเฉิงเลี่ยนานที่สุดแท้ๆแต่ไม่รู้ว่าเขาแพ้เกสรดอกไม้แต่กลับมาโทษฉันเนี่ยนะ ประธานกง คุณจะไปไหนคะ อยากให้ฉันไปด้วยไหม ไม่ต้อง ทำงานของคุณเถอะ ประธานกงดูแลตัวเองด้วย ตั้งแต่เฉิงลี่เย่กลับมากงใหญ่เซลก็จงใจหางานอื่นมาให้ฉันทำไม่ให้โอกาสฉันเข้าไปในห้องทำงานของเขาด้วยซ้ำ แต่โชคดีที่ฉันหากุญแจเข้าห้องทำงานของกงใหญ่เซลได้ก่อนแล้ว ฉันเลยอยากรู้จริงๆว่าเขาทำอะไรเพื่อหลีกเลี่ยงฉันกันแน่ นี่คือข้อตกลงการร่วมมือกับบริษัทออกแบบตรงข้ามนี่ ปรากฏว่ากงเยเซลต้องการเพิ่มโอกาสในการเจอเฉิงลี่เย่โดยการไปหุ้นส่วนกับเฉิงลี่เย่ ถ้าอย่างนั้นในฐานะเลขาส่วนตัวของเขา ฉันก็มีเหตุผลดีๆที่จะคุยกับเฉิงลี่เย่แล้วนะสิ กกกกเชิญค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะเจ้าหญิง ศาสตราจารย์เฉิน เธอมาหาฉันทำไม เจ้าหญิง ฉันไม่ใช่ศาสตราจารย์แล้ว เธอเรียกฉันว่าเฉินยีเธอ ฉันมาที่นี่วันนี้ก็เพื่อคุยเกี่ยวกับเรื่องการร่วมมือกันในนามของกรงกรุ๊ป การร่วมมือครั้งนี้ฉันไม่สามารถตัดสินใจเองได้ เธอสามารถไปหาพี่ลินดาได้ ครั้งก่อนเฉินยียืนอยู่ข้างๆกงเยเซลที่สนามบิน เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นสมาชิกของตระกูลกงแล้ว ฉันรู้ แต่ฉันจะไปพบเขาที่หลัง ตอนนี้ฉันมาหาเธอเพื่อขอโทษในนามของกงเยเซลสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น แล้วเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นล่ะ สองสามปีก่อน ตอนที่ฉันอยู่ข้างๆเยเซล ตอนนั้นเขาอยู่กับความผิดต่อเธอตลอดเวลา เขารู้สึกผิดจนไม่กล้าเผชิญหน้ากับอารมณ์ที่แท้จริงของเขา อารมณ์ที่แท้จริง เจ้าหญิง เธอก็รู้ว่าฉันเคยเป็นศาสตราจารย์ และทำงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เป็นเหยเซลที่บอกว่าเขาอยู่โดยไม่มีฉันไม่ได้ และยืนยันว่าให้ฉันเป็นเลขาส่วนตัวของเขา เราอยู่ด้วยกันมาสามปีแล้ว และฉันรู้สึกได้ถึงความรักที่เขามีให้ฉัน แต่เขาลังเลที่จะให้ฉันเป็นแฟนของเขา เพราะเขาไม่สามารถปล่อยความผิดของเขาที่มีต่อเธอได้ กงเหยเซลบอกให้สัญญีมาเป็นเลขาส่วนตัวของเขาจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่ก่อนหน้านี้อยู่สนามบินพวกเขาดูสนิทสนมกันมาก กลายเป็นว่ากงเยเซลได้ตกหลุมรักคนอื่นไปแล้ว และสิ่งที่เขามีให้ฉันเป็นเพียงความผิดของเขางั้นสินะ เจ้าหญิง ตอนนี้เธอกลับมาแล้ว เยเซลต้องกลับมาหาเธออีกครั้งแน่ เพื่อขอให้เธอให้อภัยเขา และบางทีเขาอาจจะเลือกกลับไปหาเธออีกครั้ง เพราะอยู่เจอก็ได้ แต่นั่นเป็นเพียงความสำนึกผิดไม่ใช่ความรัก เยเซลกับฉันรักกันจริงๆนะ ฉันหวังว่าเธอจะทำให้ความปรารถนาของเขาเป็นจริง และปล่อยให้เราได้แต่งงานกัน ฉันรู้ ตั้งแต่ฉันไปจากกงเยเซลแล้ว ฉันจะไม่กลับไปหาเขาอีก และใครก็ตามที่เขาต้องการอยู่ด้วย ไม่จำเป็นต้องได้รับความยินยอมจากฉัน เอาล่ะ มีอะไรอีกไหมคะ คุณเฉิน ไม่มีแล้วค่ะ เธอพูดแบบนี้ ฉันค่อยโล่งใจมาหน่อย ขอบใจนะเจ้าหญิง ฉันไม่รบกวนเวลาทำงานของเธอแล้ว สำเร็จ เสิงเลี่ยเชื่อจริงด้วย วันหน้าต่อให้กงเยเซลมาขอร้องอ้อนวอน ให้ตายเสิงเลี่ยก็คงจะไม่ยอมอีกแล้ว เพราะอะไร ฉันไม่ได้วางแผนที่จะกลับไปรวมตัวกับกงเยเซลอยู่แล้ว ทำไมฉันถึงหยุดรู้สึกเศร้าไม่ได้ หลังจากที่ได้ฟังว่าเขากับคนอื่นรักกันจริงๆ วันต่อมา หลีเย่ขอโทษจริงๆนะ เพราะบริษัทของเราเซ็นสัญญากับกงกรุ๊ปก่อนที่เธอจะกลับมาแล้ว กงเยเซลมาบอกทันทีว่าเขาอยากให้เธอช่วยเขาดีไซน์เครื่องประดับ ฉันไม่สามารถปฏิเสธเขาได้จริงๆ หลีเย่ถ้าเธอไม่อยากไป ฉันจะไปปฏิเสธเขาเดี๋ยวนี้ละ และฉันก็จะยกเลิกสัญญากับเขาเลย ไม่เป็นไรค่ะพี่ลินดา พี่ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอก ฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องส่วนตัวมากระทบกับเรื่องงานแน่ แต่ถ้ามีงานแยกกับกงเยเซลก็น่าจะพอไหวอยู่ เหมือนกับที่สัญญีพูดไว้เลยว่ากงเยเซลจะต้องมาหาฉันอีกแน่ ยังไงก็ตาม ฉันก็ไม่อยากทำงานแยกกับเขาอยู่แล้ว ฉันไม่สามารถทำให้พี่ลินดากับบริษัทต้องขายหน้า หลีเย่เธอยังเป็นเหมือนเดิมเลย ถ้าเธอคุยกับกงเยเซลเกี่ยวกับรายละเอียดการออกแบบแล้ว ถ้าเขากล้ารังแกเธอ เธอมาบอกฉันได้ทุกเมื่อ ฉันจะไล่เขาออกไปทันที โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ลินดา กงเยเซล ไม่ว่าคุณจะมารบกวนฉัน เพราะความรู้สึกผิดหรืออย่างอื่นก็ตาม ตอนนี้ฉันจะไม่เปลี่ยนทัศนคติเหมือนครั้งก่อนๆที่คุณถือดอกไม้มาหาฉันอย่างแน่นอน เมื่อฉันคิดว่าหลี่เย่ชอบดอกไม้ที่ฉันเอาไปให้ ฉันก็อดไม่ได้ที่จะซื้ออีกช่อแล้วนำมาให้เธอ หลี่เย่ก็สัญญาแล้วด้วยว่าจะดีไซน์เครื่องประดับให้ ซึ่งแสดงว่าเธอค่อยๆยอมรับฉันแล้ว วันนี้ฉันจะตั้งใจทำงานให้หนักขึ้น หลี่เย่ผมมาแล้ว ประธานกง คุณเข้ามาในห้องทำงานของฉัน นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะ ที่คุณไม่เคาะประตู ครั้งหน้ากรุณาให้ความสนใจด้วยค่ะ ขอโทษนะ ผมตื่นเต้นมากที่จะได้พบคุณ ครั้งหน้าผมจะใส่ใจให้มากกว่านี้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันรู้สึกว่าทัศนคติของหลี่เย่ที่มีต่อฉันเย็นชากว่าครั้งก่อน ประธานกง เชิญนั่งค่ะ ฉันอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดการออกแบบค่ะ เรื่องนี้ไม่ต้องรีบร้อนหลี่เย่ผมซื้อดอกไม้อีกช่อมาให้คุณ คุณช่วยรับ ประธานโทษค่ะ เรามีกฎห้ามรับของจากลูกค้าค่ะ แต่ ถ้าประธานกงไม่ได้มาหาฉันเพราะเรื่องงาน กรุณากลับไปก่อนค่ะ ไม่ ไม่ใช่ ผมมาพบคุณเพราะงานจริงๆ เข้าเรื่องกันเลย คุณดูข้อกำหนดการออกแบบก่อนค่ะ ประธานกงต้องการปรับปรุงสร้อยคอตรงไหนอีกคะ ครับ ผมอยากให้จีสร้อยดีไซน์เป็นรูปพระจันทร์ เพราะผมอยากเอาไปให้คนที่ผมรัก พระจันทร์ คนรัก กงหยีเซียวเป็นคนรักของเฉินยี และสร้อยนี้ต้องให้เฉินยีแน่ๆ หลี่เย่คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ผมให้โจทย์ยากไปหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ฉันจะดีไซน์ตามที่คุณต้องการค่ะ แล้วจะให้เราผลิตสร้อยให้เลยไหมคะ ไม่ครับ คุณแค่ดีไซน์ให้ผม และผมจะหาช่างฝีมือที่เก่งที่สุดมาทำสร้อยเส้นนี้เอง ช่างที่เก่งที่สุด เหมือนว่ากงเหยเซียวจะรักเฉินยีจริงๆ สุดท้ายรักครั้งนี้คงมีเพียงฉันคนเดียว หลี่เย่คุณไม่เป็นไรจริงๆนะ สีหน้าคุณดูไม่ดีเลย ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ ประธานกง ฉันสบายดีค่ะ หลังจากที่ฉันร่างแบบเสร็จแล้ว ฉันจะส่งไปให้คุณทางอีเมลนะคะ ถ้าเป็นไปได้ผมหวังว่าคุณจะส่งแบบร่างให้ผมที่บริษัทด้วยตัวเองนะ หรือจะให้ผมมารับก็ได้ แบบนี้เท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้เจอหลี่เย่อีก